แฟนๆรอเลย กุ๊กกิ๊ก กชกร เตรียมคัมแบ็คละครจักรๆวงศ์ๆในรอบ เจ็ด ปีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดาราและนางเอกที่แจ้งเกิดจากละครพื้นบ้านของทางช่องเจ็ดมานานมาก อย่างกุ๊กกิ๊ก กชกร ที่มีผลงานในวงการเด่นๆคือเทพสามฤดู ไกรทอง โอไทยเทวี เจ้าหญิงแตงอ่อน ซึ่งรับบทเป็นนางเอกและนางร้ายมาแล้วหลายเรื่อง และได้หายหน้าจากละครพื้นบ้านไปสักพักใหญ่ ล่าสุดบิ๊กหลอด สยม ได้คว้ากุ๊กกิ๊กมาใส่ชุดชฎาห่มสบายชุดไทยสวยๆ และละครพื้นบ้านกับผลงานเรื่องใหม่ ลักษณะวงประกบคู่กับพระเอกหน้าจิ้มลิ้ม ต้น กฤชสรมีผลงานที่ผ่านมาก็คือเรื่องพิกุลทอง เอาเป็นว่ารอดูผลงานของเขาและเธอกันได้อีกไม่นานเกินรอค่ะ